สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และผู้ที่อยู่ในช่อง YouTube ทุกคนนะคะ และก็รวมถึงคนที่กำลังจะติดตามนะคะ ชื่อตาลค่ะ เป็นแม่ค้าปลาคนหนึ่งที่อยากจะมีช่องเป็นของตัวเองค่ะ และก็อยากจะทำ YouTube ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการกินและเรื่องราวในจังหวัดระยองนะคะ เป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ สิ่งแวดล้อมในจังหวัดระยองรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ และเรื่องราวที่ว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของตาลเองนะคะ ที่นี่ก็เป็นที่อยู่ที่ซอยหนองแฟบอำเภอบ้านค่าย ซึ่งเป็นหน้าบ้านของตาลเองค่ะ เพิ่งเปิดช่องครั้งแรกค่ะ อยากจะให้ฝากช่องแล้วก็ช่วยกัน Subscribe หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็อยากจะฝากช่องนี้สักช่องนะคะ ช่วยกดติดตามแล้วก็แชร์ได้นะคะ วันนี้ก็มาแนะนำตัวเฉยๆนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน